ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
แม้เฉินเซี่ยงจะรู้ว่ากลุ่มคณะของหยวนเฟิงเดินทางไปที่ขุนเขาเทพปีศาจเพื่ออาละวาดแต่ก็ไม่นึกเลยว่าพวกเขาจะถล่มขุนเขาเทพปีศาจจนพินาศย่อยยับได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ อย่าเรียกข้าว่าเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์ตอนนี้ข้ามีชื่อว่าหยวนเฟิงตาเท่าเฉียนดูเหมือนว่าวันนี้ท่านใช้ชีวิตได้เรื่อยเปื่อยทีเดียวหยวนเฟิงเดินเข้ามาในห้องตำราพลางหัวเราะขึ้น ตอนนี้ข้ามีนามว่าหยวนซินหยวนซินประสานฝ่ามือไปด้านหน้าเป็นการทักทายผู้ปกครองสูงสุด ข้าว่านหยูสง ผู้ปกครองสูงสุดหันไปสบตาเฉินเซี่ยงแต่ไม่กล่าวอย่างไรดูเหมือนว่าเขาสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบางอย่างได้ เอาเถอะพวกท่านหลุดพ้นจากข้อจำกัดแห่งเต๋าสวรรค์ได้อย่างไร ผู้ปกครองสูงสุดกล่าวถามขึ้น สำหรับข้อจำกัดแห่งเต๋าสวรรค์ของผู้ปกครองสูงสุดนั้นไม่ได้มีมากมายเหมือนกับเหล่าเทพวิญญาณมันเป็นเพียงข้อจำกัดที่ทำให้เขาไม่สามารถทะลวงระดับและไม่สามารถออกจากดินแดนเซียนในครั้งอดีตได้สำหรับช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเขาพยายามค้นหาวิธีหลุดพ้นจากข้อจำกัดแห่งเต๋าสวรรค์มาโดยตลอด และเมื่อได้เห็นว่าหยวนเฟิงและหยวนซินสามารถหลุดพ้นจากข้อจำกัดเหล่านั้นได้ก็ยิ่งทำให้เขาต้องการรับรู้อย่างที่สุดต้องทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้เขาได้พูดคุยกับตู้เสี่ยวหลิงและยังเคยให้สวิโยฉิงทดลองปลดข้อจำกัดของเขาทว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ เป็นเจ้าอันธพาลน้อยที่ช่วยเหลือข้าหากว่าพวกเราไม่ถูกส่งเข้าไปที่ขุมอเวจีปีศาจเสียก่อนเจ้าอันธพาลน้อยก็จะกลับมาช่วยปลดข้อจำกัดให้แก่ท่านไปนานแล้วหยวนเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เฉินเซี่ยงควักเม็ดยาไม่กี่เม็ดออกมาครั้นจึงโยนให้ผู้ปกครองสูงสุดแน่นอนว่ามันเป็นเม็ดยาที่ควบแน่นพลังเต๋าต้นกำเนิดเอาไว้อย่างมหาศาลและเมื่อผู้ปกครองสูงสุดได้รับเม็ดยาเฉินเซี่ยงจึงกล่าวขึ้นว่าพวกเขาใช้เม็ดยาชนิดนี้ สำหรับพลังเต๋าต้นกำเนิดเป็นอำนาจพลังที่ผู้เชี่ยวชาญในโลกใบนี้ยากจะอย่างถึงหรือได้ครอบครองแต่ทว่าเฉินเซี่ยงมีอำนาจพลังชนิดนี้อยู่อย่างมหาศาล พลังเต๋าต้นกำเนิด นี่เป็นเม็ดยาที่ควบแน่นพลังเต๋าต้นกำเนิดเอาไว้ผู้ปกครองสูงสุดถือเม็ดยาด้วยอาการมือสั่นเทาสำหรับเขามันถือเป็นสิ่งที่หายากอย่างยิ่ง และด้วยอำนาจพลังเต๋าต้นกำเนิดในปริมาณมากย่อมทำให้ข้อจำกัดที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของเขาถูกลบล้างไปได้ ในกายเนื้อของเด็กคนนี้มีพลังเต๋าต้นกำเนิดอย่างมหาศาลมิฉะนั้นเขาจะไม่แข็งแกร่งและน่ากลัวถึงเพียงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาบ่มเพาะมันได้อย่างไรหยวนเฟิงถอนหายใจ อย่าลืมว่าข้าเป็นผู้ล้ำเลิศในวิถีแห่งการปรุงยา ในครั้งที่ข้าบ่มเพาะประตูพลังข้าได้สั่งสมพลังเต๋าต้นกำเนิดจากมนุษย์ขนดำหลังจากนั้นข้าใช้มันกลั่นปรุงเป็นเม็ดยาก่อนจะกินเม็ดยาเหล่านั้นเข้าไปเพื่อบ่มเพาะกดพลังเต๋าต้นกำเนิดในประตูพลังท้ายที่สุดข้าก็มีอำนาจพลังเต๋าต้นกำเนิดในปริมาณไม่จำกัดเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยิ้มยิ้ม ทันทีที่ได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงผู้ปกครองสูงสุดจึงครุ่นคิดอยู่ครู่ก่อนจะกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือว่าข้าจำได้ว่าประตูพลังของเจ้าเปิดออกอย่างสมบูรณ์หากว่าเจ้าผลักดันพลังเต่าต้นกำเนิดผ่านประตูพลังมันจะไม่กลายเป็นอำนาจพลังที่น่ากลัวหรอกหรือ ไม่ใช่สิการจะทำแบบนั้นได้สมควรต้องมีกายเนื้อที่ทรงพลังอย่าบอกนะว่ากายเนื้อของเจ้า เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าตอนนี้ข้าเหลือแค่การฝึกฝนจิตวิญญาณเต๋าเทวะให้บรรลุหลังจากนั้นข้าจะสามารถทะลวงระดับสู่ขอบเขตเต๋าเทวะ ผู้ปกครองสูงสุดถอนหายใจยาวครั้นจึงพยักหน้าการที่เจ้าอย่างถึงวิธีการปรุงยาที่ทรงพลังได้เช่นนี้ช่างเป็นสิ่งที่วิเศษยิ่ง จริงสิการไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามขึ้นแม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกเราจะสามารถกำจัดขุมกำลังแห่งความชั่วร้ายได้แต่หากพวกเราไม่ขุดรากถอนโคนพวกมันทิ้งในอนาคตพวกมันจะกลับมาสร้างความปั่นป่วนอีก ทุกคนล้วนเข้าใจความหมายในถ้อยคำของเฉินเซี่ยงเป็นอย่างดีสำหรับการขุดรากถอนโคนต้นตอของปัญหาในเรื่องนี้พวกเขาต้องไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เพื่อดับสังหารเทพผู้สร้างแห่งเต๋าสวรรค์ที่ปกครองโลกใบนี้ทิ้งเสีย แต่การจะปลิดชีพเทพผู้สร้างเต๋าสวรรค์จำเป็นต้องเป็นบุคคลที่มีความแข็งแกร่งอย่างที่สุดแม้ว่าจะกล่าวเช่นนั้นแต่ผู้ปกครองสูงสุดรู้สึกว่าเฉินเซี่ยงมีคุณสมบัติที่เพียงพอ การเดินทางไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะต้องรอเวลาเมื่อเกิดสุริยคราสก็จะสามารถเปิดช่องทางไปสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ผู้ปกครองสูงสุดกล่าวขึ้นแม้ว่ายังมีช่องทางขุมนรกหมื่นเทพอยู่แต่มันก็เป็นหนทางที่ยากลำบากเกินไป ถูกต้องครั้งที่ข้าตกลงไปในขุมนรกหมื่นเทพข้าแทบตายไปครึ่งชีวิตบอกเลยว่ามันสาหัสมากทุกวันนี้ข้ายังไม่หายดีเลยด้วยซ้ำช่องทางขุมนรกหมื่นเทพผสมควรเป็นทางเลือกสุดท้ายหากไม่มีหนทางอื่นแล้วจริงๆค่อยมาตัดสินใจเรื่องนี้กันอีกทีว่านหยูสงกล่าวขึ้น ผู้ปกครองสูงสุดยังไม่รู้ว่าถึงสถานะและความเป็นมาของว่านหยูสงทำให้เขาค่อนข้างสงสัยในความเป็นมาของชายชราผู้นี้หลังจากนั้นเขาได้ส่งกระแสจิตสอบถามจากเฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยงจึงอธิบายถึงความเป็นมาของว่านหยูสงอย่างรวบรัด ดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องรอเวลาเฉินเซี่ยงกล่าวจริงสิตอนนี้ข้าเป็นเพียงเต๋าจุนเท่านั้นแล้วข้าสามารถไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่ หากประเมินจากความแข็งแกร่งโดยรวมของเจ้าก็สมควรไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดผู้ปกครองสูงสุดกล่าวแต่ เจ้าต้องเข้าใจด้วยว่าเมื่อเจ้าไปถึงโลกที่มีผู้เชี่ยวชาญในระดับสูงกว่า เจ้าจะอยู่แค่ระดับล่างหรือระดับกลางเท่านั้น ว่านหยูส่งรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีมันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่เจ้าไม่ต้องกังวลเพราะดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีขำกำลังที่สามารถไว้วางใจได้เมื่อถึงวันสุริยคราสข้าจะไปกับเฉินเซี่ยง ตกลงระหว่างรอให้ถึงวันสุริยคราสพวกเราก็จัดการพวกขุมกำลังปีศาจไปพลางๆก่อนเฉินเซี่ยงกล่าว เรื่องนี้ปล่อยให้พวกข้าจัดการเองหยวนเฟิงหัวเราะขึ้นอย่างไรก็ตามช่วงนี้ข้ากำลังว่างอยู่พอดี หลังจากนั้นหยวนเฟิงและหยวนซินได้นำว่านหยูสงออกตามหาขุมกำลังปีศาจเพื่อทำการเข่นฆ่าและหากว่าทั้งสองไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองพวกเขาก็จะให้ว่านหยูสงเป็นผู้ลงมือ ทางด้านผู้ปกครองสูงสุดข้าวเบาผู้บวชพลังยามนี้เขาต้องกลั่นย่อยพลังสรรพคุณจากเม็ดยาเต๋าต้นกำเนิด จากคำแนะนำของหยวนเฟิงเฉินเซี่ยงก็ได้ออกเดินทางไปยังเกาะที่ท่านพ่อของเขาอาศัยอยู่ ในปัจจุบันเฉินเทียนหูเป็นผู้ปกครองเกาะแห่งนี้จึงทำให้เกาะแห่งนี้มีความเป็นอยู่ที่ดีด้วยการปกครองของเขายิ่งไปกว่านั้นสติวิญญาณแห่งเกาะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างทบทวีส่งผลให้สมุนไพรในสถานที่แห่งนี้มีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วอย่างยิ่ง ในอดีตฟงหยูเจียเคยร่วมเดินทางมาที่เกาะแห่งนี้พร้อมกับเฉินเซี่ยงและหลังจากนั้นนางก็เดินทางมาที่นี่เพื่อเก็บเกี่ยวสมุนไพรอยู่บ่อยๆเกาะแห่งนี้มีความมั่นคงมากขึ้นมันไม่ได้เคลื่อนย้ายในชั่วพริบตาเหมือนแต่ก่อนเฉินเทียนหูกล่าวขึ้นด้วยสถานะท่านพ่อของเฉินเซี่ยงทำให้เขาได้รับผลประโยชน์มาไม่น้อยแน่นอนว่ากลุ่มของฟงหยูเจียได้จัดส่งเม็ดยามาให้เขาอยู่เป็นประจำส่งผลให้ปัจจุบันเฉินเทียนหูมีหลักฐานพลังที่สูงมาก ท่านพ่อท่านมีความเป็นอยู่ที่ดีมาก ส่วนเกาะแห่งนี้ก็มีความพิเศษมันเกือบเทียบเท่ากับอาณาจักรแล้วยิ่งไปกว่านั้นมันสามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างอิสระ อีกทั้งยังมีสมุนไพรที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไอเด็กบ้าหยูเจียกลายเป็นภรรยาเจ้าจริงๆแล้วเซียนเซียนมีข้อขัดข้องหรือไม่ เฉินเทียนหูกล่าวถามเสียงห้าวต่ำเพราะเขาไม่เคยเดินทางออกจากเกาะแห่งนี้จึงไม่ค่อยได้รู้เรื่องภายนอกเท่าไรนักโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวของเฉินเซี่ยง นางบอกกับท่านหรือ เฉินเซี่ยงถามขึ้น ใช่นางมาที่นี่พร้อมกับหญิงสาวหลายคนซึ่งพวกนางล้วนเรียกข้าว่าท่านพ่อทุกคนเป็นหญิงสาวที่งดงามมากหวังว่าเจ้าคงไม่ได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมสกปรกกับพวกนางหรอกนะ ไม่เลยอย่างไรกันที่ท่านไม่เชื่อมั่นในตัวลูกชาย เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าวขึ้น ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าเจ้าพูดความจริงอย่างไรก็ตามเจ้ามีหญิงสาวตั้งมากมายแล้วทำไมเจ้ายังไม่มีบุตรสืบสกุลอีก เฉินเทียนหูกล่าวข้ามีชีวิตอยู่มานานหลายปีแล้วตอนนี้ข้าอยากอุ้มหลานชายบ้าง เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นท่านพ่อท่านจะรีบร้อนไปเพื่อสิ่งใดตอนนี้สถานการณ์ยังไม่มั่นคงเอาไว้ถึงเวลาที่ข้าสามารถลงหลักปักฐานฮือๆเมื่อถึงเวลานั้นข้ากังวลว่าท่านจะไม่เลี้ยงดูหลานของท่านเสียมากกว่า ได้ยินเจ้าพูดเช่นนี้ข้าก็รู้สึกสบายใจเฉินเทียนหูกล่าวด้วยรอยยิ้ม เฉินเซี่ยงนำสมุนไพรออกมามอบให้เฉินเทียนหูพร้อมกับบอกให้เฉินเทียนหูช่วยทำการเพาะปลูกมันเอาไว้เนื่องจากหลายปีมานี้สวนโอสถทิพย์แห่งหมู่บ้านร้อยบุปผาทำการผลิตเม็ดยาจำนวนมากและสมุนไพรส่วนใหญ่ที่พวกนางใช้ กลั่นปรุงก็มาจากที่นี่ เมื่อได้เห็นว่าท่านพ่อมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายเฉินเซี่ยงก็รู้สึกสบายใจยามนี้เขาเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านร้อยบุปผาเพื่อพบกับเซียนเซียนโดยปกติแล้วในทุกครั้งที่เขากลับมาที่หมู่บ้านร้อยบุปผาเขามักจะไปพบกับกลุ่มของเซียนเซียนเป็นลำดับแรก นี่มันกับดักคำสาปของโยฉิงบ้าจริงนางติดตั้งกับดักคำสาปไว้มากมายจริงๆ เฉินเซี่ยงเผลอเหยียบกับดักคำสาปอย่างไม่ทันระวังทำให้ท่อนขาของเขากลายเป็นท่อนไม้เสียอย่างนั้นยังดีที่เขามีพลังเต๋าต้นกำเนิดจึงช่วยให้ถ่ายถอนพลังคำสาปได้ด้วยตัวเอง ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องมาในช่วงเวลานี้สวิโยฉิงเดินออกมาพร้อมหัวเราะเบิกบานนี่เป็นการทดสอบเล็กๆน้อยๆของข้า ในครั้งอดีตที่เขาเข้ามายังลานแห่งนี้เขามักพบเจอบรรยากาศการทำงานที่มุ่งมั่นแต่ยามนี้หาได้เป็นเช่นนั้นไม่เนื่องจากหญิงสาวเหล่านั้นกำลังนั่งอ่านตำราบางอย่างด้วยความเงียบสงบเขาไม่รู้เลยว่าพวกนางกำลังค้นคว้าสิ่งใดกันอยู่ เมื่อมาถึงเฉินเซี่ยงก็ได้นำตราประทับจักรพรรดิเทพออกมาทันทีเขาต้องการให้กลุ่มนักกลั่นสร้างของเซียนเซียนทำการตรวจสอบเพื่อดูว่าตราประทับจักรพรรดิเทพที่ทรงพลังนี้ได้ซ่อนงำความลับใดเอาไว้ หลังจากเฉินเซี่ยงใช้ตราประทับจักรพรรดิเทพดับสังหารกลุ่มศัตรูจำนวนมาก ก็ทำให้ยู่หลานวิ่งมาที่นี่ด้วยความตื่นเต้นเพื่อแจ้งเรื่องนี้ให้กลุ่มของเซียนเซียนได้รับรู้ และเมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงหยิบตราประทับจักรพรรดิเทพออกมากลุ่มคนเซียนเซียนก็เดินเข้ามารุมล้อมและตรวจดูตราประทับจักรพรรดิเทพด้วยความสนใจอย่างยิ่ง อย่าบอกนะว่าเป็นตราประทับขนาดเล็กชิ้นนี้ที่สามารถปลดปล่อยพลังมหาศาลและกวาดล้างศัตรูไปเป็นจำนวนมาก เมิ่งเอ๋อหยิบมันขึ้นพิจารณาด้วยความระมัดระวัง นางพิจารณาอยู่ครู่แต่ก็ไม่ได้ค้นพบความพิเศษอย่างไรหลังจากนั้นนางจึงส่งต่อให้กับเซียนเซียน ตงฟางซินเยเว่และตงฟางจิงเข้ามายืนดูอยู่ใกล้ๆทว่าพวกนางก็ไม่ได้พบเห็นลวดลายจิตวิญญาณของตราประทับในที่สุดพวกนางจำเป็นต้องใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำการตรวจสอบ ระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงอุ้มสวิโยฉิงขึ้นนั่งบนตักเขาหยอกเย้ากับนางด้วยความหวานชื่น หยุดนะเจ้าอันธพาลน้อยเมื่อสวิโยฉิงรู้สึกว่ามือของเฉินเซี่ยงเริ่มซุกซนอยู่ไม่สุข นางก็ตบหน้าเขาเบาๆก่อนจะวิ่งไปหาเมิ่งเอ๋อ เห็นเช่นนั้นเมิ่งเอ๋อจึงแค่นเสียงขึ้น นางเดินเข้าไปหมายหยิกใบหูของเฉินเซี่ยงแต่กลายเป็นว่านางถูกเฉินเซี่ยงคว้าตัวเข้าไปกอดจูบเสียอย่างนั้น ข้าพบบางอย่าง จู่ๆเซียนเซียนได้อุทานขึ้นพี่สาวเมิ่งเอ๋อท่านมาตรวจสอบสิ่งนี้ที เมิ่งเอ๋อพละออกจากเฉินเซี่ยงไปที่เซียนเซียนครั้นจึงแลเห็นหยดของเหลวสีทองแต้มอยู่ปลายนิ้วของเซียนเซียนหลังจากนั้นมันก็หยดลงสู่ตราประทับจักรพรรดิเทพ นั่นมันอะไร มันเป็นหยดเลือดอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยความประหลาดใจเพราะลักษณะหยดของเหลวดูคล้ายกับโลหิตทองคำเต๋าเทวะอย่างยิ่ง ไม่ใช่นี่เป็นพลังงานชนิดพิเศษ ตราประทับของเจ้าจำเป็นต้องมีพลังงานคอยกระตุ้น แม้ว่าข้าจะอธิบายอย่างละเอียดแต่ก็คิดว่าเจ้าคงไม่เข้าใจอยู่ดีตอนนี้เจ้ารอดูไปก่อนเซียนเซียนกล่าวนางควบแน่นของเหลวสีทองหลายหยดก่อนจะหยดลงสู่ตราประทับจักรพรรดิเทพเพิ่มเติม เฉินเซี่ยงเฝ้าสังเกตอยู่ใกล้ๆยามนี้เขามองเห็นว่าตราประทับจักรพรรดิเทพเรืองแสงขึ้นทีละส่วนและในไม่ช้ามันก็ได้เรืองแสงขึ้นทั้งตัวเรือน แสงเรืองสีทองสว่างขึ้นเรื่อยๆจนดูคล้ายกับว่าเซียนเซียนกำลังถือมุกล้ำค่าที่ส่องประกายแสงอยู่ก็มีปาน แต่หลังจากนั้นไม่นานตราประทับจักรพรรดิที่เคยเรืองแสงพลันมัวหมองลงก่อนที่ตัวเรือนจะแปรเปลี่ยนเป็นสีโปร่งใสดูคล้ายกับผลึกแก้วทั่วๆไป เกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวเรือนตราประทับกลายเป็นผลึกโปร่งใสเฉินเซี่ยงก็ได้แลเห็นว่ามีมุกสีทองอยู่ด้านในตราประทับ มุกดวงนี้คือสิ่งใด ตงฟางจิงขมวดคิ้วพลางกล่าวถามช่างมีอำนาจพลังที่น่าพรั่นพรึงอย่างยิ่ง ข้าไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่ถูกผนึกอยู่ในนั้น ส่วนตัวเรือนที่เป็นผลึกใสก็สร้างขึ้นด้วยวิธีการอันล้ำเลิศแม้ว่าตราประทับนี้ได้ผนึกอำนาจพลังที่แข็งแกร่งเอาไว้ภายในแต่มันก็สามารถควบคุมการปลดปล่อยอำนาจพลังเหล่านั้นได้ดีมากเมิ่งเอ๋อกล่าวขึ้น ดูเหมือนพวกเราจะต้องทำการตรวจสอบมันให้ละเอียดกว่านี้ก่อนอื่นต้องดูว่าร่างจิตวิญญาณเทพของพวกเราสามารถแทรกซึมเข้าไปข้างในได้หรือไม่เซียนเซียนกล่าว ข้าจะไปกับเจ้าร่างจิตวิญญาณของสองคนย่อมให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เมิ่งเอ๋อกล่าว เซียนเซียนพยักหน้าแล้วจึงนั่งลงใกล้ๆกับโต๊ะที่กำลังวางตราประทับจักรพรรดิเทพครั้นแล้วพวกนางก็ยื่นนิ้วมือจรดลงยังตราประทับก่อนจะปิดตาลงปลดปล่อยร่างจิตวิญญาณเทพเข้าสู่ด้านในเพื่อทำการสำรวจ จริงๆเจ้าคอยเฝ้าดูเมิ่งเอ๋อกับเซียนเซียนอยู่ตรงนี้ก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มครั้นจึงคว้าร่างสวีโยฉิงและตงฟางซินเยเว่ทะลุมิติเข้าไปในห้องนอน ตงฟางจิงเห็นเช่นนั้นถึงกับแค่นเสียงขุ่นเคืองพี่ใหญ่เจ้าคนพาล เมื่อนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังจะทำสิ่งใดใบหน้าของนางก็เจือสีแดงขึ้น เมื่อสวีโยฉิงและตงฟางซินเยเว่ถูกพาเข้ามาในห้องนอนอย่างกระทันหันพวกนางจึงนึกเคืองโดยใช้มือตบตีเฉินเซี่ยงอยู่ครู่หนึ่งแต่แล้วพวกนางก็ถูกปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวหลังจากนั้นเฉินเซี่ยงจึงเริ่มเข้าพัวพันกับพวกนางในที่สุดเมิ่งเอ๋อและเซียนเซียนลืมตาขึ้นก่อนจะส่ายหัวช้าๆด้วยความผิดหวังเห็นชัดว่าพวกนางไม่ได้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติม จริงๆพี่ใหญ่และท่านอาของเจ้าอยู่ที่ไหน เมิ่งเอ๋อกล่าวถามแต่แล้วนางก็ตระหนักถึงเรื่องของเฉินเซี่ยงขึ้นมาได้ จึงแค่นเสียงฮึดฮัดเบาๆเจ้าอันธพาลเป็นแบบนี้อยู่ร่ำไปพวกเราต้องไปสั่งสอนสักหน่อยแล้ว เซียนเซียนกล่าวขึ้นครั้นจึงเดินไปพร้อมกับเมิ่งเอ๋อ ยามนี้ตงฟางจิงรู้สึกอึดอัดใจอย่างยิ่งเพราะนางเคยจูบกับเฉินเซี่ยงมาก่อน อีกทั้งเฉินเซี่ยงยังเคยเห็นเรือนร่างอันเปลือยเปล่าของนางมาแล้วแม้ว่านางมีสถานะเป็นน้องสาวร่วมสาบานของเฉินเซี่ยงแต่แท้จริงนางได้ตกหลุมรักเฉินเซี่ยงเข้าเต็มเปาและหลายปีมานี้นางก็ได้เติบโตขึ้น พร้อมกับได้เข้าใจถึงแง่มุมอื่นๆของเฉินเซี่ยงมากขึ้น นางเม้มริมฝีปากก่อนจะเดินออกจากคฤหาสน์ขนาดเล็กด้วยความอัดอั้นตันใจแต่แล้วนางก็ได้บังเอิญพบยู่หลานและเชียนเซียง จริงๆยู่หลานตะโกนเรียกเดิมทีนางกำลังพูดคุยกับเชียนเซียงในเรื่องทักษะการต่อสู้แต่จู่ๆพวกนางก็ได้แลเห็นตงฟางจิงเดินผ่านด้วยสีหน้าบึ้งตึง จริงสิเจ้าได้พบเจอกับพี่ใหญ่แล้วหรือยัง เชียนเซียงกล่าวถาม พบแล้วเขาอยู่บนเตียงกับพี่สาวเมิ่งเอ๋อและคนอื่นๆตงฟางจิงกล่าวอย่างอักอ่วนใจ ยู่หลานแค่นเสียงทันทีว่าจริงๆเลยเหตุใดกันนะถึงชอบปฏิบัติกับน้องสาวอย่างเราๆด้วยความเย็นชาอยู่เสมอ เชียนเซียงยิ้มขึ้นในเมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมพวกเราสามคนถึงไม่จัดการเขา ใช่แล้วพวกเราต้องจัดการเขาจริงๆเจ้ากล้าหรือไม่ ยู่หลานกล่าวขึ้นโดยไม่ได้ปิดบังความรู้สึกที่มีต่อเฉินเซี่ยงในครั้งอดีตเฉินเซี่ยงเคยจูบกับนางมาหลายหนแล้วเดิมทีนางไม่ได้เข้าใจเรื่องความรักอย่างไรนักแต่ตอนนี้นางรู้ชัดเจนและกำลังคาดหวังมันอยู่อย่างที่สุด พวกเราสามารถทำแบบนั้นได้จริงๆหรือตงฟางจิงกล่าวขึ้นเบาๆพวกเราไม่ได้เป็นพี่น้องร่วมสายเลือดกับเขาส่วนพี่ชายคนพาลก็รับพวกเราเป็นน้องสาวร่วมสาบานโดยที่ไม่บริสุทธิ์ใจกับพวกเราอยู่แล้วยู่หลานกล่าว ตกลงพี่สาวทั้งสองมีแผนการหรือไม่ ตงฟางจิงกล่าวด้วยใบหน้าเจือปนสีแดงแต่ยู่หลานและเชียนเซียงกำลังแสดงอาการตื่นเต้นโดยที่ใบหน้าของพวกนางปรากฏรอยยิ้มชั่วร้าย ยามนี้เฉินเซี่ยงยังไม่รู้ว่าตนเองต้องไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลาเท่าไหร่จึงจะกลับมา ดังนั้นเขาตั้งใจว่าจะใช้เวลาร่วมกับหญิงสาวอันเป็นที่รักให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากค่ำคืนผ่านพ้นไปจิตใจของเฉินเซี่ยงก็เต็มไปด้วยความสุขสมอย่างที่สุดยามนี้เขานอนกอดเซียนเซียนในสภาพเปลือยเปล่าขณะที่มือข้างหนึ่งถือตราประทับจักรพรรดิเทพขึ้นพิจารณา มุกสีทองคืออะไรกันแน่หรือว่ามันเป็นแก่นพลังเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพลางกล่าว เจ้าสมควรปลดปล่อยร่างจิตวิญญาณเทพเข้าไปตรวจสอบด้านในเผื่อว่าจะค้นพบอะไรเพิ่มเติมแต่เท่าที่ข้าใช้ร่างจิตวิญญาณเทพเข้าไปตรวจสอบก็ยังไม่ได้ค้นพบสิ่งใดเมิ่งเอ๋อกล่าวขึ้น สวีโยฉิงคว้ารับตราประทับจากเฉินเซี่ยงครั้นจึงกล่าวว่าข้าจะทดลองใช้พลังคำสาปตรวจสอบมันดูก่อน ผ่านไปไม่นานใบหน้าของสวีโยฉิงก็เผยให้เห็นความสับสน สิ่งนี้สมควรเป็นแก่นพลังทว่าแก่นพลังดวงนี้มีความแปลกประหลาดยิ่งเนื่องจากมันมีอำนาจพลังคำสาปปนอยู่เท่าที่สามารถยืนยันได้ในตอนนี้ก็คือภายในตราประทับมีพลังงานชนิดนี้ปิดผนึกเอาไว้จึงทำให้เป็นปัญหาต่อการตรวจสอบของพวกเราสวิโยฉิงส่งตราประทับกลับคืนไปยังเฉินเซี่ยง ดูเหมือนข้าต้องทำการตรวจสอบมันด้วยตัวเองเฉินเซี่ยงกล่าวก่อนจะเก็บตราประทับจักรพรรดิเข้าไปเขาตั้งใจว่าจะหาสถานที่อันเงียบสงบเพื่อทดลองตรวจสอบมันด้วยตัวเอง ทันใดนั้นได้ปรากฏเสียงใครบางคนกำลังเคาะประตูห้อง พวกท่านเล่นสนุกกันพอหรือยังแท้จริงเจ้าของเสียงคือยู่หลานพี่ใหญ่ข้ามาหาท่านด้วยเรื่องบางอย่าง เมื่อได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงสวมเสื้อผ้าอย่างเร่งรีบก่อนจะทะลุมิติออกมาจากห้องนอนพร้อมกับกล่าวด้วยรอยยิ้มขึ้นว่ายู่หลานเจ้ามีเรื่องอะไรหรือ นานมาแล้วที่น้องสาวอย่างพวกข้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับท่าน ตอนนี้เชียนเซียงได้เตรียมมื้ออาหารรสเลิศเอาไว้สำหรับท่านพวกเรารีบไปกันเถอะ ยู่หลานกล่าวพลางฉุดดึงแขนเฉินเซี่ยงออกเดินไปยังที่พักของพวกนางด้วยความเร่งรีบ เมื่อได้เห็นว่าบรรดาน้องสาวที่น่ารักรวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเขาก็รู้สึกยินดีไม่น้อยที่จะได้พบกับพวกนางแน่ละว่าหลายปีมานี้เขารู้สึกว่าตนเองไม่ค่อยมีเวลาให้พวกนางเท่าไหร่นัก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ